เอาเรื่องนี้เนาะเป็นหยังคือบ่ได้ไปนำบอสนุแล้วนะครับ ไปคือเก่าพี่น้องแต่ว่ากับบ่ได้ไปแบบ บ่ได้ขึ้นรถไปนำกันแล้วนะครับตอนนี้ก็มี อนุบาลเด็กโขงเต็มรถตู้ไปเบิดแล้ว
<laughs> เด็กโข
ตอนนี้ได้ปกคุ้มไปเบิดแล้ว
<laughs>
<laughs> อนุบาลเด็กโขงแบบ จิมมึนแตกแซวๆนะครับ ก็สิมีน้องวีตา เนาะ น้องกังฟู
ปู เบก
น้องเบก พ่อยังก่อนพ่อบอย
คาวบอย
น้องเบน
เบนไอ
น้องไอ้ หุ่น หกล่ะ แปดปั๊บ
เจ็ดแปด
คันไปฮอดนั่นปั๊บ เหี่ยกันนี่พี่น้องครับผม แล้วคนก็ว่าบ่ได้ไปน้ำเมนู แล้วก็ว่าอยู่ได้เราพิมพ์มาปั๊บไม่ได้ไปกับแม่นุแล้วทำไมทรยศอันนี้ละคุณแม่นุจังเอาข่อยว่าขึ้นรถน้ำเพิ่นก็ว่าข่อยนี่ละคุณเพิ่นทีนี่
เออไปทัวร์
ก็ว่าผมนี่ละคุณเพิ่นทีเนี่ยปั๊บคือบอกไปจังซั่นจังซี่ การที่บ่ได้ไปนี่ก็บ่ได้แปลว่าห่างเหินบ่ได้แปลว่าเพิ่นบ่ฮักบ่ได้แปลว่าเพิ่นปล่อยผมถิ่มเพิ่นปาผมถิ่มเด้ครับพี่น้อง ก็คือว่าใหญ่แล้วเป็นอ้ายหมู่แล้ว ตอนนี้สามารถไปเองได้ อยู่ได้ไปเป็นแล้วใหญ่แล้วรู้จักเส้นทางมองไปแล้วเพิ่นปูทางมาให้เฮา
ปูทางยางให้เฮาแล้ว
ปูทางย่างให้เฮาแล้วต่อจากนี้เฮาย่างเอา ลูกชายในลูกชายใหญ่เพิ่นนี่ย่างเอาย่างนำทางเส้นนี้ล่ะแม่ปูมาไว้ท่าแล้วคันเว้ากันจริงๆเป็นสาระอีหลีกับปูมาให้แล้วเพิ่นเป็นผู้มีพระคุณจังไดก็บ่มีทางสิลืมบุญคุณเนี่ยครับคันว่าคนลืมบุญคุณคนนี่ จักเฮ็ดบ่เป็นอีหลีครับ บ่ได้ว่าตอแหลเว้า เรื่องนี้มันจริงจังเด้มาว่าจังซั่นจังซี้ที่บ่ได้ไปคือเด็กน้อยมันหลาย แต่ก็บ่ได้ว่าอยากนั่นเด้ คันไปก็แย่กันแท้ห่าเที่ยอยากนอน บ่นอน
เฮ็ดงานมาเมื่อยๆเนาะเบิดคืน
เฮ็ดงานเมื่อยๆอยากนอนน้องก็นอนเด็กน้อยก็นอน คิดว่าคนเจ็ดแปดคนเนี่ยหั่นนอนทับกันรถตู้คันนี้ นอนตั้งแต่กี้น้อยครับแต่กี้มีผมมีเบนมีน้องอาย กังฟูไปแหน่บ่ไปแหน่ปิดเทอมเนาะเด็กน้อยนี่ก็สี่คน เท่านี้สบายนอนสบายนอนได้แต่นี่มันหลายครับศิลปินไม่หลายเด็กน้อยไม่หลาย ไปนำแม่นุ เด็กน้อย ไปนำแม่นุดีจั่งใด เขาก็บ่ได้เสีย ลงเซเว่นซื้อ เพิ่นซื้อให้กิน
เกรงใจเพิ่น
ผมก็เกรงใจเพิ่นอยู่ ด้วยความที่ว่าเป็นหยังคือบ่ไปไปนำเพิ่นอาจสิประหยัดเดะเพิ่นก็ซื้อให้กินจั่งซั้นจั่งซี้แม่นครับตอนนี้เด็กน้อยน้องน้องมาใหม่ เอาคันเว้าตรงๆเลยทุนก็บ่ทันได้มี มาหาด้วยความเป็นเด็กน้อย ปล่อยไปรถบัสได้บ่ล่ะ ผู้ใดสิเบิ่ง
นั่นดิ
อืม ปล่อยน้องไปรถบัสได้บ่ล่ะครับบ่ได้ รถบัสก็มีผู้ใหญ่แล้ว ก็มีแต่ผู้ใหญ่ๆจักลูกร้อยพ่อพันแม่
ไปฮอดงานก็จักสิไปนอนหม้องใด
ไปนอนงานฮอดงานนี่นอนหม้องใด
อืม
อืม ไปนำแม่นุเพิ่นเบิ่ง เพิ่นเบิ่งน้องนี่เบิ่งคือลูกนี่ครับเพิ่นฮักฮักคือลูกนี่ คือมาผมนี่มันใหญ่แล้ว เพิ่นปล่อยเลยก็ได้แต่บ่แม่นว่าปล่อยถิ่มปล่อยปะเพิ่นก็ยังเบิ่งคือเก่าเพิ่นไปฮับมาตั้งแต่บ้านนี่ ผมยังจื่อได้บ่ลืมเพิ่นไปฮับมาฮับมาตั้งแต่บ้าน คือตอนนี้เพิ่นปูมาแล้วในในระยะเวลาหนึ่งปี เพิ่นสอนประสบการณ์ต่างๆสอนการไปการมาการล่าการไหว ไปก็รู้จัก ล่ามาก็รู้จักไหว ปูทางไปท่าย่างบัด ย่างเลย ลูกชายใหญ่ย่างเลย ย่างไปเลยเจ้า ย่างไปนำทางที่แม่ ที่แม่นี่แม่นุนี่ปูไว้ท่านี่เจ้าย่างไปเลยบัดนี้ เกรงใจบ่นะผมบ่มีความเกรงใจคนนี้เกรงใจ อยากให้เข้าใจว่าถามหาเป็นหยังคือบ่มาจังซั่นจังซี้แม่นุปล่อยถิ่มแล้วติโสถิ่มแล้วติเอาถิ่มแล้วติบ่ จั่งใดสิมาโสถิ่มเห็นหน้ากันก็ยังคือเก่าเลยครับก็คือเก่าแม่น
ฮักแพงกันคือเก่าหยอกกันคือเก่า
ผู้ใดสิมาฮู้ดีเท่าคนในวงผู้ใดสิมาฮู้ดีเท่าคนอยู่นำกันซุมื้อ
แม่นครับ ใช้ชีวิตนำกันซุมื้อ
แม่นห่าลางคนเว้าแซะเข้ามาปั๊บจังซั่นจังซี้ปั่นประสาทปั่นจังซั่นจังซี้เว้าจังซั่นจังซี้ เว้าไปทั่วไปทีปไปแดน ถ้าหารู้ไหมว่าคนคนนั้นบ่ได้อยู่ในวง
ครับ
อืมสิเสียหลายๆส่ำใด
แล้วก็มาอันมาคอมเมนต์อันนี้ผมว่าแม็กน้อยไม่ได้ไปกับพี่ดล <laughs> ตัวติดกันอยู่ตลอดเวลาอยู่ครับ
อืม คือว่าตอนนี้บ่ได้บ่ได้โฟกัสว่าสิไปกับไผบ่มากับไผแต่โฟกัสตอนนี้ก็คือต้องเข้างานให้ทัน
ปานมาก ครับ แม่นครับ
ฮอดงานทันปั๊บมีหน้าที่ย้ายชุดเต้นปีนี้เต้นพร้อมรำพร้อมครับตั้งแต่สามทุ่มฮอด ตีห้าหกโมงแต่ละมื้อ เมื่อยครับถ้าโกนตรงตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงก็บ่ทันได้นอนมึงตาผม อืม
<laughs> ขอบตาดำปีอยู่ถึงเฮ็ดงาน
นะครับ พี่จ๋าพูดน่ารักมากแม่นนี่ครับอีหลี หลายคนสงสัยบ่ต้องสงสัยกัน ก็บ่ได้ว่าบ่ให้สงสัยหรอกครับก็สงสัยได้อยู่แต่ว่าแต่ถามก็สิตอบนี่แหละครับ เพิ่นนั่นแหละคือเพิ่นว่าคือผมว่าแหละครับเพิ่น ปูมาให้เบิดแล้วเฮ็ดมาให้เบิดเฮ็ดมาให้ไว้แล้วสุดก็ ปีแรกบ่ทันได้มีหยังเราก็ต้องพึ่งพาเพิ่น บ่ทันได้ไปเป็นมาเป็นเราก็ต้องพึ่งพาอาศัยเพิ่น แต่ตอนนี้ถือว่าก็เก่งในระดับหนึ่งแล้วก็รู้จักทางไปในระดับหนึ่งแล้ว แต่บ่ไปอย่างหนึ่งก็คือบ่ไปวงอื่น <laughs> บ่โดดไปหันไปนี่นะครับ บ่ลงแท้แน่นอนครับผม สวัสดีแม่ปุกกี้น้องวีตาครับกำลังใจครับลูกขอบคุณครับแม่ ขอบคุณหลายๆครับผม โอ้ยขอบคุณพี่น้องครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีน้ำเด้อพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์ อีหลีครับ กสิว่างเนี่ยอธิบายครับ อันคนก็เข้าใจกันบ่เข้าใจก็ขอโทษขออภัยเลยครับผมอาจสิเว้าวนไปวนมา เข้าใจบ่เข้าใจก็พยายามเข้าใจนะครับตอนนี้อยากนอนแฮงอืม
ย้อนสมองล้วนตอนนี้ <laughs> บ่ทันได้นอน
ถึงสิเว้าวนไปวนมาแหน่จักหน่อย
เอาคนเป็นพันคนนี่เอาผู้ใดที่บ่ทันได้ซื้อบัตรเข้ากลุ่มนี่
แม่น
สามสามมื้อนี่ขายบัตรแหน่ไอ้ดู
ขายบัตรพร้อม